อย่างที่เราทราบข่าวกันดีนะครับว่านะจะมีการเปิดรับสมัครสอบนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็เลยมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับบุคคลใดบ้างที่สามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปีนี้ได้นะครับนะอัตราที่เปิดรับสมัครทั้งหมดนะครับรวมไว้ทั้งสิ้นนะครับ สามพันแปดสิบ อัตรานั่นเองนะครับ สวัสดีครับผม sor ruk นะครับช่องที่แนะนำแนวทางการสอบเข้าเป็นข้าราชการทหารนะครับนะวันคลิปนี้นะครับจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับสมัครสอบนะครับ ผิดหยุดนะครับการสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบประจำปีพุทธศักราช สองพันหกสิบห้า นี้นะครับก็จะมีการเปิดรับสมัครทั้งหมดนะในส่วนของทางกองประจำการทหารกองหนุนอยู่ที่ สองพัน อัตรานะครับและก็รวมถึงพลเรือน ห้าร้อย อัตรานะครับและก็ในส่วนของนะครับในสิบนะกองหนุนในส่วนของกำลังรบและสนับสนุนการรบนะครับนะและก็ในสิบสัสดีและก็ทหารอาสานะในทหารชั้นประทวนนั่นเองนะครับจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าใครสามารถสอบเข้าเป็นในส่วนของนักเรียนในสิบทหารบกประจำปีนี้ได้นะครับหนึ่งนะครับบุคคลพลเรือนนะครับอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์และไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์นะครับพลเรือนณที่นี้นะครับต้องเป็นบุคคลพลเรือนนะครับที่นะครับที่เคยขึ้นทะเบียนทหารกองเกินไว้แล้วนะครับคือมีเอกสารสำคัญนั่นคือใบสดเก้านั่นเองนะครับที่ระบุว่าเราขึ้นทะเบียนทหารกองเกินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับและอีกส่วนหนึ่งสำหรับพลเรือนเช่นเดียวกันนะบุคคลที่นะครับนะเคยผ่านการนะคัดเลือกทหารมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับฉลากดำนะครับและในส่วนของนะร้องขอไปแล้วแต่ไม่ได้เข้าประจำการก็คือนะครับ เต็มอัตรานั่นเองนะครับก็ในส่วนนี้ก็สามารถสอบนักเรียนในสิบนะฐานบกได้เช่นเดียวกันนะครับก็คืออายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีนะครับสองนะครับก็คือทหารกองประจำการนั่นเองนะครับบุคคลที่นะครับเข้าประจำการแล้วนะครับไม่ว่าจะจับฉลากแดงมาก็ตามนะครับและก็ในส่วนที่สมัครผ่านนะระบบออนไลน์มาก็ตามนะครับในส่วนนี้ก็สมัครสามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบฐานบกได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เปิดรับสมัครนะทุกเหล่าทัพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทัพทัพบกแน่นอนอยู่แล้วนะครับทัพเรือทัพอากาศนะครับก็สามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบฐานบกได้นะครับแล้วทีนี้ทหารกองประจำการนะครับก็จะแบ่งในส่วนโควต้าต่างๆออกไปอีกนะครับว่านะครับแต่ละโควต้านะรับสมัครเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นนะครับนะยกตัวอย่างเช่นนะทหารกองประจำการนะครับกองทหารกองประจำการที่มีโควต้าคัดเลือกนะครับคัดเลือกจากหน่วยมาแล้วนะครับแล้วก็ส่งนะเข้าไปสอบนะครับในส่วนตรงนี้นะครับและอีกส่วนในส่วนของทางกองประจำการอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับโควต้านะครับสมัครผ่านออนไลน์นะครับก็คือบุคคลนะที่เป็นนะทหารกองประจำการนะโดยไม่ได้การโดยไม่ใช่การจับฉลากมานะครับแต่เป็นการนะ สมัครใจนะครับผ่านระบบออนไลน์นะครับผ่านระบบออนไลน์มานะครับก็ตรงนี้ก็จะมีส่วนมีส่วนนะครับโควต้าให้สำหรับบุคคลที่นะสมัครผ่านออนไลน์มาเช่นเดียวกันนะครับนะอย่าเป็นความโชคดีสำหรับน้องๆพลทหารเลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นโควต้าเลื่อนปลดนั่นเองนะครับโควต้าเลื่อนปลดณที่นี้หมายความว่านะครับนะบุคคลที่สมัครมานะครับสมัครมาหรือเป็นทหารหรือจับฉลากดำไอ้ผิดหยุดหรือจับฉลากแดงมาแล้วนะครับเป็นหนึ่งปีก็ตามนะครับสองปีก็ตามนะครับแต่นะร้องขอนะเลื่อนปลดนะครับนะยกตัวอย่างหนึ่งปีก็เลื่อนปลดไปเป็นสองปีนะครับอ่าเป็นสองปีก็เลื่อนปลดไปเป็นปีอ่าสามปีเป็นต้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือเป็นโควต้านะครับเลื่อนปลดของทหารกองประจำการนั่นเองนะครับส่วนอายุนะครับก็จะต้องนะไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับและก็ไม่เกินยี่สิบสี่ปีบริบูรณ์สำหรับทหารกองประจำการทุกเหล่าทัพเลยนะครับนะส่วนเอกสารสำคัญเกี่ยวกับทหารกองประจำการนะครับก็จะมีสดเก้านะครับนะสดเก้าสดสี่สิบสามนะครับนะแล้วก็นะเอกสารนะรับรองความประพฤตินะครับรวมถึงใบยินยอมนะครับให้สมัครสอบนะครับหรือนำปลดนั่นเองนะครับนะจากหน่วยต้นสังกัดของเรานะครับนะทุกเหล่าทัพเลยนะครับสำหรับทหารกองประจำการนะครับที่ผมได้กล่าวข้างต้นเมื่อสักครู่นะครับนะจะไม่ผิดหยุดนะครับคือบุคคลที่นะครับเกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับถึง สี่สิบเจ็ด นะครับนะก็จะสมัครสอบในส่วนตรงนี้ได้ก็ไปดูพศที่ตัวเองเกิดดีๆนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการนะสมัครสอบในครั้งนี้นะครับทั้งนี้นะครับฐานกองประจำการทุกนายนะครับจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชานะหน่วยต้นสังกัดของตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับว่าเอกสารพวกนี้สำคัญมากๆนะครับนะเพื่อไม่มีเพื่อไม่ให้มีผลต่อการปรับย้ายหรืออะไรต่างๆนะครับสำหรับที่จะเข้าไปเรียนหรือนะไปไปสังกัดหน่วยอื่นต่อไปนะระหว่างที่เราสอบผ่านแล้วก็เรียนจบออกมานะครับแล้วก็บรรจุตามหน่วยต่างๆนะครับตรงนี้เอกสารพวกนี้จะต้องละเอียดนิดนึงนะครับว่านะมันจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับกลับไปนะไปดูเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ไว้นะครับนะระเบียบการที่นะกรมยุทธศึกษาทหารบกได้แจ้งระเบียบการไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปในส่วนที่สามนะครับนะส่วนที่สามนะครับนั่นก็คือพลอาสาสมัครกองประจำการนั่นเองนะครับพลอาสาสมัครกองประจำการนะครับก็จะเป็นในส่วนของยกตัวอย่างเช่นนะครับนะอ่าพลอาสาสมัครนะครับกองพันจู่โจมนั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้นะครับอ่าก็จะอ่าก็อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับส่วนเอกสารก็นะครับก็จะมีนะสดสดเก้านะครับนะสดสี่สิบสามนะครับและเอกสารสำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของพ่อของแม่นะครับอะไรต่างๆนะครับนะที่กล่าวมาข้างต้นก็ใช้เอกสารคล้ายๆกันหมดนะครับเอกสารสำคัญทางทหารนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าจะต้องใช้เอกสารสำคัญใดบ้างนะไม่ว่าจะเป็นสดเก้าสดแปดนะครับนะสดสี่สิบสามนะก็ตามนะครับพวกนี้เป็นเอกสารสำคัญเอกสารทางทหารสำคัญนะครับต้องละเอียดนิดนึงนะครับนะ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของอาสาสมัครฐานพรานนะครับอาสาสมัครฐานพรานในส่วนของกองทัพบกเท่านั้นนะครับนะตามระเบียบการที่เขาชี้แจงไว้นะครับอาอาสาสมัครฐานพรานก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับไม่อ่าน้องมีเอกสารสำคัญอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นอ่าบางคนเป็นพลเรือนมาก็จะมีสดสดเก้าถูกไหมนะครับแต่แต่แต่ปฏิบัตินะหน้าที่นะอยู่ในหน่วยฐานพรานนั่นเองนะครับก็ใช้เป็นสดเก้าได้นะครับหรือบุคคลที่จบนะรอดอปีสามก็ใช้เอกสารเพิ่มเติมในการขอคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของอาสาสมัครฐานพรานนะครับนะและบุคคลนะที่เป็นกองหนุนทหารกองหนุนนะครับนะทหารกองหนุนก็นะที่ปลดเคยปลดเคยเป็นพลทหารมาก่อนและปลดมานะครับแล้วก็นะมาเป็นอาสาสมัครทหารพรานต่อก็เอกสารสำคัญก็คือใบสดแปดนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือนะใบอนุญาตนะครับขอขอมาสอบนะครับของหน่วยต้นสังกัดนั่นเองนะครับส่วนอายุนะครับส่วนอายุของอาสาสมัครทหารพรานก็ไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์และไม่เกินยี่สิบสี่ปีบริบูรณ์ในส่วนของกองทัพบกเท่านั้นนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนะครับอ่าหลายๆคนสับสนว่าไอ้ตัวเองจบมาไอ้ผิดหยุดนะบางคนยังสับสนว่าตัวเองเป็นทหารอ่ากองหนุนประเภทที่หนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวอธิบายนะเพิ่มเติมให้นั่นก็คือนะทหารบุคคลที่เป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือนะบุคคลที่จบนะรอดอนะครับรอดอปีสามขึ้นไปนะครับปีสามหรือปีห้านะครับในส่วนของนะบุคคลที่จบนักศึกษาวิชาทหารจากนะศูนย์ฝึกวิชาทหารต่างๆนะตามมทบทั่วไปนะที่เราเรียนจบมานั่นเองนะครับนั่นก็คือบุคคลนะบุคคลกองหนุนประเภทที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับและนะครับบุคคล ที่เป็นกองหนุนประเภทที่หนึ่งนะครับในอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของนะทหารกองประจำการหรือพลทหารนั่นเองนะครับน้องๆพลทหารที่ปลดประจำการมาแล้วนะครับจากหน่วยต้นสังกัดมาแล้วนะครับนะและไอและนะครับและขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนะครับก็สามารถมาสอบในส่วนตรงนี้ได้นะครับสำหรับนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับสำหรับทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนะครับที่ผมได้กล่าวข้างต้นเมื่อสักครู่อีกนะครับอ่าก็คือนะจะรับสมัครทุกเหล่าทัพเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือนะครับทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับก็สามารถมาสมัครสอบนะในปีนี้ได้นะครับส่วนอายุนะครับก็ไม่ต่ำกว่า สิบแปด และไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์เช่นเดียวกันเอกสารสำคัญก็จะเป็นคล้ายๆที่ผมกล่าวข้างต้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นนะสดสี่สิบสามสดสดแปดนะครับสดแปดสำคัญมากนะครับบุคคลที่ปลดประจำการมาแล้วนะครับก็คือสมุดเล่มเขียวๆนะที่น้องๆนะปลดออกมาก็จะมีทุกคนนะครับสดแปดนั่นเองนะครับสามารถไปรับได้ที่นะครับสัสดีอำเภอของเรานั่นเองนะครับนะส่วนเอกสารสำคัญที่เรายังไม่ได้ย้ายนะครับ สามารถย้ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ย้ายย้ายปลายทางได้ก็เอกสารก็ตามไปเอาที่บ้านเราได้นะครับก็เอามาลงทะเบียนสมัครสอบนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับทหารกองประจำการผิดหยุดนะครับสำหรับทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนะครับทั้งรอดอทั้งในส่วนของรอดอและทหารกองประจำการนะครับนะน้องๆพลทหารที่ปลดออกมานั่นเองนะครับนะเอกสารก็ได้กล่าวข้างต้นไปแล้วอายุนะครับก็ได้กล่าวไปหมดแล้วนะครับและทั้งนี้นะครับคุณสมบัติเพิ่มเติมนะนะพ่อแม่ต้องเป็นสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับไม่เคยมีภรรยามาก่อนนะครับก็คือนะไม่ได้คือยังไม่จดทะเบียนสมรสอะไรอย่างนี้นะครับนะก็สามารถสอบได้เช่นเดียวกันนะครับนะอย่างกรณีพิเศษนะอย่างที่ระเบียบการเขาชี้แจงไว้ชี้แจงไว้นะครับ เริ่มเพี้ยนและสำเนียงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับบิดานะครับก็คือพ่อของเรานั่นเองนะครับพ่อของเราที่เป็นนายทหารชั้นประทวนนะครับหรือนายทหารชั้นสัญญาบัตรก็ตามนะครับนะแม่ของเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นสัญชาติไทยก็ได้นะครับท่านในกรณีนี้นะตามระเบียบการเขาชี้แจงไว้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องมีใบเกิดนะครับใบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนังสือหนังสือรับรองการเกิดของบิดาและมารดานะครับและแต่กรณีทะเบียนท้องถิ่นเขาชี้แจงไว้นะครับนะประมาณนี้นะครับส่วนเอกสารอื่นๆนะครับเอกสารอื่นๆนะครับ นะจะต้องไม่เคยจะต้องไม่เคยทุจริตในการสอบนะมาก่อนแน่นอนไอ้ตรงนี้นะครับในส่วนอ่าตรงไหนก็สอบไม่ได้แล้วถ้าโดนจับได้ก็นะมีความผิดนะครับและไม่เคยพ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกมาก่อนอันนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ไม่สามารถเข้าสอบตรงนี้ได้นะครับการรับสมัครนะครับก็จะสมัครผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับระบบออนไลน์นะครับออนไลน์ทั้งนี้นะครับจะสมัครอยู่ที่เดียวนะครับก็คือเว็บไซต์ของยุทธศึกษาทหารบกนั่นเองนะครับจะสมัครได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับจนถึงวันที่ห้ามกราคมนะครับนะสองอ่าหกห้าที่จะถึงนี้นะครับก็จะปิดรับสมัครนะครับส่วนเอกสารตรงไหนที่น้องๆยังขาดนะครับตกบกพร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารนะความประพฤตินะครับความประพฤติจากหน่วยต้นสังกัดก็ตามนะครับเอกสารยินยอมนะการเข้าสมัครสอบก็ตามนะครับตรงนี้ต้องไปตามหาเอาให้ได้นะครับส่วนรูปภาพอะไรต่างๆนะครับระเบียบการเขาชี้แจงไว้หมดแล้วว่าใช้เท่าไหร่แบบไหนอย่างไรนะครับเข้าไปในนั้นก็จะมีชี้แจงไว้อยู่แล้วนะครับแต่นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับทิ้งลิงก์ระเบียบการไว้ให้ด้วยเช่นกันนะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับนะอ่ะสรุปคลิปนี้นะครับบุคคลที่สามารถสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนในส่วนของนักเรียนนายสิบทหารบกนะปีหกห้านี้ก็จะอยู่ประมาณมีหนึ่งนะครับบุคคลพลเรือนนะครับ สองทหารกองประจำการทุกเหล่าทัพนะครับสามพลอาสาสมัครกองประจำการนะครับสี่ อาสาสมัครทหารพรานนะครับชายนะครับนะเฉพาะในส่วนของกองทัพบกเท่านั้นนะครับและห้านะครับก็จะเป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่จบรอดอก็มาก็ตามนะครับหรือนะปลดประจำการจากทหารกองประจำการมาก็ตามนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในห้าส่วนนี้สำหรับนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าไม่เข้าใจอะไรเพิ่มเติมก็สามารถนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้นะครับหรือนะครับติดต่อไปทางที่ทางเพจความสัมพันธ์ผมก็จะทิ้งข้างล่างไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพจของผมเองนะครับเพจความสัมพันธ์บาย sor ruk นะครับนะและทุกช่องทางได้เลยสามารถนะติดตามทุกช่องทางได้ไม่ว่าจะเป็นช่อง TikTok นะครับ sor ruk นะครับ S O R R U K สองนะครับแล้วก็ช่องนี้นะครับช่อง YouTube นะครับ S O R R U K นะครับ sor ruk นะครับถามข้อมูลเพิ่มเติมมาทางผมก็ได้เดี๋ยวอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็ผมก็จะตอบไปให้พวกเรานะครับแล้วก็อันไหนที่ตอบไม่ได้นะครับผมก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้พวกเรานะครับนะจะได้เตรียมตัวกันได้ถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารหรืออะไรต่างๆอื่นๆนะครับนะช่วยกันแก้ปัญหาจะได้นะไปสอบกันได้ทุกคนนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางความฝันของตัวเองนะให้ได้นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากนะครับขอทุกคนนะประสบความสำเร็จในเส้นทางความฝันนะครับให้ได้นะครับนะตั้งใจนะครับตั้งใจเชื่อได้เลยว่านะครับจะต้องประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะต่อต่อไปนะครับคลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อต่อไปนะครับสำหรับนี้นะครับผมทำได้คุณก็ทำได้ผม sor ruk ครับสวัสดีครับ